ไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่จบไปไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับอาร์เซนอล เจ้าถิ่นได้ประตูขึ้นนำวิลล่าไปก่อน สองต่อศูนย์ จากกาเบรียลมาร์ติเนลลี่และไคฮาเวิร์สหลังผ่านไป ห้าสิบห้า นาที แต่ทีมเยือนวิลล่าใช้เวลาแค่ แปด นาทีครับตามตีเสมอ สองต่อสอง จากยูริทิลมันและโอลิวัตกินส์ และก่อนหมดเวลาก็มีจังหวะดราม่าครับมิเกลมาริโนยิงฉลับแขนไคฮาเวิร์สเข้าประตูแต่ วี เอ อาร์ ยึดประตูคืนครับ และในช่วงทดเวลาเมริโนก็ยิงไปชนเสาอีกสุดท้ายอาร์เซนอลเสมอกับวิลล่าสุดมัน สองต่อสอง ทำให้อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าพลาดโอกาสไล่ตามลิเวอร์พูลจ่าฝูง และก็โดนทีมหงแดงทิ้งไปเป็น หก คะแนน และยังแข่งมากกว่า หนึ่ง นัดด้วย ส่วนจ่าฝูงลิเวอร์พูลบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อศูนย์ เกมนี้จริงๆจะต้องแบ่งแต้มกันไปครับแต่ลิเวอร์พูลได้ดาร์วินนูนเยส ลงเป็นตัวสำรองยิง สอง ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โอกาสยิงของลิเวอร์พูลมากถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง ลิเวอร์พูลแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบ คะแนน นำอาร์เซนอล หก คะแนน และยังแข่งน้อย
Uh, I think one of, uh, one of you, not you, but you was not there,
กว่า หนึ่งนัดด้วย หลังจบเกมอาร์เน สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลบอกว่า
I said similar things before uh, the game about Darwin, and I can agree then that he's not having a good season.
ผลงาน ของดาร์วินนูนเยสสร้างผล กระทบที่ดีกับทีมได้ตลอดเมื่อลงเล่น
I think uh, he's having a very good, oh, very good.
และเกมส่วนใหญ่ของ ลิเวอร์พูลนั้น
He's having a good season.
ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย คือการ control บอล
Uh, he scores goals. He works very hard for the team.
รอบๆ กรอบสิบแปด
He assists, but he's in competition with a lot of good players.
หลา และนั่นคือ ที่ที่นูนเยส ทำได้ดีที่สุดเลยครับ
Uh, so that's why he's not.
ส่วนผลคู่อื่นบอร์นมัธบุกถล่มนิวคาสเซิลถึง สี่ต่อหนึ่ง บอร์นมัธฟอร์มแรงครับช่วงนี้ไม่แพ้ในลีก สิบ นัดติดและชนะไปถึง หก คริสตัลพาเลซบุกชนะเวสต์แฮม สองต่อศูนย์ เลสเตอร์แพ้ให้กับฟูลแลม ศูนย์ต่อสอง เลสเตอร์แพ้ในลีก เจ็ด นัดติดต่อกันแล้วครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับไบรตัน แมนยูกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีครับไม่แพ้ใครมา สาม นัดติดในทุกรายการ ในพรีเมียร์ลีกแมนยูอยู่อันดับ สิบสอง ห่างจากพื้นที่ท็อปโฟร์ สิบสอง คะแนน นัดล่าสุดปีศาจแดงได้อามัดดิยาโลเป็นฮีโร่ครับทำแฮตทริกในช่วงท้ายเกมแซงชนะเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วย สามต่อหนึ่ง เกมนี้แกนหลักของแมนยูยังอยู่หลายคนครับทั้งมานูเอล อูกาเต้คาบิเนนู อามัดดิยาโลกัปตันทีมบรูโน่ ส่วนกองหน้าอาจจะเป็นโจชูเซิร์กซี่แทนที่ของราสมุสฮอยลุน นัดแรกที่คู่นี้พบกันไบรตันเปิดบ้านชนะแมนยู สองต่อหนึ่ง ทางด้านแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไปเยือนอิปสวิชเป็นคู่สุดท้ายวันอาทิตย์ครับเกมล่าสุดแมนซิตี้พลาดเก็บ สาม แต้มอย่างน่าเสียดายหลังจากบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด สองต่อสอง ตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูล สิบห้า คะแนน เกมนี้กุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานพวกที่เจ็บอยู่เก่าแล้วครับทั้งออสการ์บ๊อบโรดรีพักยาวทั้งฤดูกาลส่วนรูเบนดิอาสก็ยังไม่หายบาดเจ็บ แต่มีลุ้นได้จอห์นสโตนอีกหนึ่งกองหลังหายเจ็บกลับมาช่วยทีมต้องเช็คร่างกายอีกครั้ง ส่วนการจัดทัพไปเยือนทีมม้าขาวอิปสวิช กุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอาจจะใช้มิดฟิลด์คู่กลางอย่างมาเตโอโควาซิชร่วมกับอิลกายกูโดกัน แนวรุกใช้เควินเดอบรอยฟิลโฟเดนเจเรมี่โดกู และกองหน้าตัวเป้าอย่างเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ ซึ่งเพิ่งต่อสัญญากับทีมออกไปอีก เก้า ปีจนถึงปี สองพันสามสิบสี่ ครับ นัดแรกที่คู่นี้พบกันแมนซิตี้เปิดบ้านชนะอิปสวิช สี่ต่อหนึ่ง ถ้าวันนี้แมนซิตี้ชนะได้อีก พวกเขาจะมีโอกาสแซงนิวคาสเซิลขึ้นไปอยู่อันดับ สี่ ของตารางครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์แมนยูเจอกับไบรตัน สามทุ่มตามเวลาประเทศไทย เตะพร้อมกับคู่ของฟอเรสต์อันดับ สาม เจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เอฟเวอร์ตันเจอกับสเปอร์ ส่วนคู่สุดท้ายวันอาทิตย์อิปสวิชเจอกับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้